เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ศาลอุทธรณ์ยกคำร้องไม่อนุญาตให้ประกันอานนท์นำภาเชื่อหากปล่อยชั่วคราวจะไปก่อความวุ่นวายค่ะ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกวันนี้ภายหลังเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามได้ยื่นฝากขังครั้งแรกนายอานนท์นำภาอายุ สามสิบเจ็ด ปีแกนนำคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ต้องหาคดีชุมนุมจัดกิจกรรมปักหมุดคณะราษฎรที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาโดยยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวแล้วศาลอาญาไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวค่ะต่อมาทนายความของนายอานนท์ได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งขอปล่อยชั่วคราวต่อศาลอุทธรณ์โดยล่าสุดศาลอุทธรณ์มีคำสั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาให้ยกคำร้องโดยศาลอุทธรณ์พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าการกระทำตามข้อกล่าวหามีลักษณะเป็นการร่วมกันกระทำความผิดของกลุ่มบุคคลจำนวนมากอันอาจก่อเหตุเกิดความเสียหายหรือความวุ่นวายขึ้นและส่งผลกระทำเป็นวงกว้างอีกทั้งผู้ต้องหาขึ้นปราศัยชักนำให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดินโดยปรากฏว่ามีการบุกรุกทำลายทรัพย์สินของทางราชการโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองนอกจากนี้เมื่อพิจารณาคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนแล้วยังปรากฏว่าผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในลักษณะเดียวกันนี้อีกหลายคดีในหลายท้องที่ประกอบกับผู้ต้องหาถูกจับกุมตามหมายจับกรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าในชั้นนี้หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวแล้วผู้ต้องหาอาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายประการอื่นและน่าเชื่อว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีกรณีสมควรรอฟังผลการสอบสวนก่อนคำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวชอบแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าปัจจุบันนายอานนท์ก็ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยจะครบกำหนดฝากขังครั้งแรกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ ด้านกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันออกแถลงการณ์เจ็ดข้อยันไม่ใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ นายอภิชิตเสมศรีตัวแทนกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันและศิษย์เก่าสถาบันอาชีวะต่างๆรวมกว่า สามสิบ สถาบันร่วมกันอ่านแถลงการณ์เจ็ดข้อและแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์โดยนายอภิชิตระบุว่าสาเหตุที่ต้องมีการรวมตัวกันเคลื่อนไหวแสดงจุดยืนเนื่องจากกลุ่มศิษย์เก่าได้ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องและเห็นว่ากำลังมีกลุ่มคนทั้งภายในและภายนอกประเทศให้ข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนข้อเท็จจริงและยังพบว่า มีผู้ที่กำลังพยายามล่อลวงให้เกิดการใช้ความรุนแรงขึ้นจึงตัดสินใจรวมตัวเพื่อออกมาปกป้องโดยเน้นไปที่สถาบันเป็นหลักสำหรับแถลงการทั้งเจ็ดข้อของทางกลุ่มนั้นอาทิการปกป้องสถาบันตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการขอให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหยุดการกระทำหรือบิดเบือนข้อมูลต่อสถาบันเพื่อยุยงปลุกปั่นในสังคมย้ำจุดยืนไม่ขัดขวางการชุมนุมหรือทำกิจกรรมแต่ต้องไม่จับจ้วงสถาบันโดยเด็ดขาดยืนยันความเคลื่อนไหวของกลุ่มใช้แนวทางสันติไม่ทำร้ายประชาชนยกเว้นจำเป็นต้องป้องกันตนเองจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและการทำงานของรัฐบาลพร้อมกันนี้จะมีการทำกิจกรรมแรกร่วมกับนายบินบรรลือฤทธิ์เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันค่ะ ปิดท้ายกันที่ จัสติน ไทยแลนด์ ค่ะตัวแทนมวลชนคณะราษฎรยื่นหนังสือสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยให้ตรวจสอบการเสนอข่าวของเนชั่นทีวีขีดเส้นตายเจ็ดวันค่ะ กลุ่มประชาชนต่อต้านข่าว fake news นำโดยจัสตินไทยแลนด์หนึ่งในแกนนำคณะราษฎรเข้ายื่นหนังสือต่อนายพีรพัฒน์โชติธรรมโมนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยเพื่อพิจารณาทบทวนและบทลงโทษในการนำเสนอสื่อที่บิดเบือนของ บิดเบือนข้อเท็จจริงของเครือเนชั่นทีวีค่ะโดยปัจจุบันนะคะมีการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านทางวิทยุและโทรทัศน์และสื่อโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากซึ่งสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีเป็นสื่อโทรทัศน์ที่นำเสนอข่าวทั้งในและต่างประเทศมีประชาชนหลายกลุ่มให้ความสนใจติดตามในการนำเสนอข่าวนั้นแต่ในการนำเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีกลับนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงทำให้ประชาชนรับข้อมูลข่าวสารเกิดความเข้าใจผิดและเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในสังคมสร้างความปลุกปั่นแตกแยกไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข่าวทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนของสังคมไทยค่ะแต่กลับไม่นำเสนอแบบตรงไปตรงมาบนพื้นฐานของความเป็นจริงทางกลุ่มจึงขอเรียกร้องขอร้องเรียนนะคะถึงนายกสมาคมให้ทบทวนและพิจารณาการนำเสนอข่าวรวมถึงบทลงโทษในการกระทำที่จงใจบิดเบือนข้อเท็จจริงไปอย่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหากสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขภายในเจ็ดวันจะยกระดับโดยจะยื่นให้ระงับการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.